สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ใครปลูกผักกินใบพลาดไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ง่ายมากๆ แต่ว่าต้องไปซื้อมาสักหน่อยนะคะ ที่ร้านอาหารสัตว์ สูตรนี้ง่ายที่สุดค่ะ จะหมักก็ได้ไม่หมักก็ได้ ถ้าหมักก็ใช้เวลาน้อยไม่ได้นานค่ะ ผักเขียวสวยนะคะ ผักกินใบโดยเฉพาะเลย เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รำนะคะ ซื้อที่ร้านที่เขาขายอาหารสัตว์ค่ะ จะเป็นแบบละเอียดหน่อยหยาบหน่อยก็ได้ แต่อย่าไปหยาบมากนะคะ ถ้ายิ่งละเอียดได้ยิ่งดี เพราะว่าเขาจะมีจมูกข้าว เปลือกข้าวที่มีสารอาหารของข้าวนะคะ เนี่ยพืชชอบมากๆค่ะ เวลาทำโบคาชิ ปุ๋ยอะไรต่างๆ ถ้ามีตัวนี้ไปผสมจะทำให้ผักงามมาก ทีนี้เราจะมาใช้ตัวนี้เพียวๆ โดยการผสมน้ำถ้าจะให้ดีหมักไว้สองวันนะคะ สองคืน แต่ว่าไม่หมักก็ใช้ได้ แล้วทำไมจะต้องหมักให้เสียเวลา ก็หมักก็คือ สารอาหารที่อยู่ใน เนี่ยเมล็ดข้าวนี่นะคะ ขาวๆ เปลือกข้าวที่ยังไม่ละเอียด ก็จะออกมา คือเขาก็จะมาผสมอยู่ในน้ำ เกิดความเข้มข้นเป็นปุ๋ยชั้นหนึ่ง แต่ถ้าไม่หมักเวลาเรารดไปมันก็ค้างอยู่ที่ปากถุง แล้วก็เป็นปุ๋ยเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ เวลาอยากให้ย่อยสลายง่ายๆ วันหลังก็มี อี เอ็ม ก็ผสมน้ำรดตามทีหลังนะคะ อันนี้เราจะใช้อัตราส่วนแค่แค่แก้วเดียวอย่างเงี้ยต่อน้ำห้าแก้วนะคะ หนึ่งต่อห้า เพราะว่าเราอย่าไปผสมเยอะ ถ้าใช้ไม่หมด เกินสองวันไปมันจะมีกลิ่นเหม็น นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเอาไปหมักมาก แต่วันนี้จะทดลองใช้ให้ดูก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็ผสมให้เข้ากันนะคะ อันนี้สามารถที่จะนำไปรดได้เลย หรือใครจะหมักทิ้งไว้สองวันก็ได้ นะ ดูนะคะ วิธีรด รดเสร็จเราจะต้องรดน้ำตามค่ะ อันนี้มีความเข้มข้นมากๆ แต่ไม่อันตรายเพราะว่าเราไม่ได้ใส่จุลินทรีย์อะไรลงไปนะคะ หมักน้ำเปล่า เพราะฉะนั้นความเข้มข้นก็ไม่ได้อันตราย เพียงแต่เป็นปุ๋ยแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วก็รดน้ำตามค่ะ ให้เขาละลายลงไปนะคะ ก็ตามใส่น้ำตามพอสมควรค่ะ อย่าให้เจิงจนปุ๋ยไหลหนีหมด เอาแค่พอดีพอดีนะคะ เนี่ย อันนี้เป็นผักชี ประเภทผักกินใบนะคะ เน้นว่าเป็นผักกินใบ ไม่ใช่ผักกินผลนะคะ จะทำให้ใบของเขาเนี่ยเขียวสวย แล้วก็ใบอวบ ยอดอวบค่ะ ใบกรอบรสชาติดี ดูตัวนี้เลื้อยมาแล้วเนี่ย รดน้ำตามนะคะ เนี่ย อันนี้ก็จะกลายเป็นปุ๋ยอยู่ตรงนี้แหละ ทางที่ดีนะคะ หาฟางข้าวใบฉำฉาที่แห้งที่หมักไว้แล้ว เอามาปิดหน้ากระถาง อันนี้ป้ากิ๊กเพิ่งจะเติมดินให้เขา เนี่ยผักชี เห็นไหมผักชีต้นใหญ่เนี่ยแค่สองเมล็ดนะคะ บางทีก็อาจจะเป็นเมล็ดเดียวก็มีสองซีกก็ขึ้นมาคู่กันอย่างเงี้ย เราก็เลี้ยงให้โตได้บำรุงด้วย ปุ๋ยที่เราทำ ผักชีต้นใหญ่สามารถที่จะเด็ดยอดที่ป้ากิ๊กเคยบอกนะคะ อันนี้ก็เด็ดยอดแล้วก็แตกแขนงได้ดีมาก เดี๋ยววันหลังนะคะ จะทำคลิปจะแนะนำผักชีเนี่ยควรเอาผักชีชนิดไหนมาปลูกแล้วจะได้ต้นใหญ่ๆอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าปลูกได้ทุกชนิดนะคะ ผักชีที่เราไปซื้อเป็นถุงอย่างเงี้ย ส่วนมากต้นจะเล็กค่ะ เป็นถุงที่เขามัดขายตามตลาดนัดหรือว่าร้านเกษตรก็มีค่ะ มัดเป็นถุงๆ ต้นจะไม่ใหญ่ค่ะ อันนี้ เดี๋ยววันหลังค่อยดูคลิปกันแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ปลูกผักกินใบและผักไม่สวยไม่เขียวนะคะ ก็ให้ไปซื้อรำ รำอ่อนดีที่สุดนะคะ จากร้านอาหารสัตว์ แล้วก็เอามาทำวิธีนี้ รดเลยก็ได้จะหมักไว้สองคืนก็ได้แต่อย่าเกินมากนะคะ สองคืนก็รดให้หมดกันละกัน เพราะว่าจะมีกลิ่นเหม็นค่ะ ก็แค่นี้ก็แล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ